ครับสวัสดีครับนะวันนี้มาจอมเบ็ดที่เขื่อน นี่นะบ้านของเหลียวนะพอคนนักเหรอ อะไร งวนขนาดนักนะนะวันนี้เด้อ เอาละเอากันละมันป่าตัวน้อย เอา เอา เจอพอ เออม่วนม่วนม่วน มาแล้วโอ้รู้เห็นก้า ไปจะรู้เห็น มันป่าตัวน้อยครับแต่ม่วนเนอะ เขื่อนบ้านห้องหลิวนะ นะครับระหว่างหมู่สิบสี่และกับบ้านห้องหลิวนะ จอมฟรี หมายนี่นะ ถ้าใครชอบหอมกับมาน้ำขวาใครชอบกิน กับมาน้ำซ้ายนะครับเนอะ ป่ากดก็เข้าดีขนาดนักนะเด้อบ่เจ้าเดี๋ยวพอละโอ้เต็มหมดนะ เออถ้ามาตังอำเภอเถิงเนอะ มานะครับเลย เบียร์วุ่นนะครับเอสโซนะ แม่นมัดอะนี่ประเดี๋ยวนี้นะ จะเอาหอมบ่หอมมาที่นี่เนอะเออเด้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 อ เด้อยอกับนะโอ้เดี๋ยวก่อนเด้อมออูเนาะ ป่าใส่ก่อนเด้อ ครับโอ้ นี่นะ เด้อเด้อยอกับนะให้บอกเปลี่ยนก้าเดี๋ยวก่อนเด้อ ลงสามกันเลยนะครับมันกินมันแก โอ้ คือตาสบดีอย่างนี้นะ เอาหนานเฮ้ย หนานหนานหนาน ยอกกันเตอ ใจเบ็ดขอน้อยนะศูนย์จุดห้าเนี่ยนะ มันปัดตัวน้อยนะปัดซ้อย มาได้นะครับบักคำบักคืนอากาศเย็นสบายนะ เออ เออ พอได้ปากคดหลายคนนะบอกขึ้น กินครับนะ เอาละ นี่มาได้นั่งนี่เนาะ กินแล้วเนาะ โอ้นี่เก็บแล้วกันนี่ เอามาเตอร์ อันนี้นี่นะครับอันนี้อันนี้นะ ปึ๊บ ก็กดสิ มันเข้าเป็นมันพักเนอร์เนาะ เออ โอ้ยยกนะยกนะเอาเอาเอา เอา ฮาราม้วนม้วนม้วนโอ้ โอ้โห ตะแวนตะแวนขึ้นมาดู พอเด้อ
นะคุณนะคุณคุณนะจ๊ะ
ตัดอ่ะ โอ้ อันนั้นก็กิน
จุดสามนี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโอ้ไหวมันมันล่ำ
เด็กขาเนี่ยนะครับ
เออ
ได้นะ
เดี๋ยวก่อนเด้อ ไหนไปเอาอ๋อเจ้าตะกะ อะไรครับอันนี้เพชรอ่ะโอ้ ม่วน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  โอ้ แบบนั้นรู้เนี่ยเนาะ มันไปอยู่รู้เยอะจ้า โอ้รู้เออบ่รู้ตัวน้อยเนาะ เออ
เดี๋ยวรออาหารหมดนะ
โอ้ โอ้ม่วนม่วนป่าบอกซอยเด้อ ป่าบอกม่วนหมาได้เตี้ย
นะครับตรงนี้
ครับเดี๋ยวผมป๋าไปพอมันเล่นป่ากดก่อน ฮะ อะไรปุ่นละ ตะวันตะวันเนาะ ได้เดี๋ยวเนาะเนาะ มาละ ป่ากดมันจะล่องห้องแวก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 เด้อ เนาะนี่ นี่ปันนึกคาถาใส่กัน
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ครับ
ได้ปะล่ะตัวใหญ่ก็ปากก้น ตัวใหญ่ก็
ลายพุ่นครับลายพุ่นโห
ไหน
ลายพุ่นกับปะคน
นี่รถตะกี้ป่ายัง
ปลาสะเด็ด
ป่าเสด็จ อันนี้สำให้เนาะเหมาะเนาะเออ
พอนี่ก่อนพอนี่ก่อนพอป่านี่ก่อน
ป่าป่าป่า
ป่า โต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 ้
โอ ย
เนี่ย
โอ้เนอะ
ป่าพอป่าหมูมันป้องหมูมันป้อง
บ่บ่ได้เด้อบ่ใจขี้จุ้ขี้ลอยนะนี่นะเออ นี่เนาะ
พอพอเลี้ยงหนังไหม
บ่เรื่องดังไฟล่ะ
ปิ้งป่า
บ่ซ่ากะจีเนาะ จีเนาะ โอ้ปากกินนะปากกินนะเนี่ยนะเนาะ หอมก็ เออหอมนี่ก็เป็นหาบ เนาะหยอกแล้วนี่เด้อเนาะเอาล่ะ นี่ละเด้อพอนะอ่างเขื่อนบ้านของหลิวนะการแม่น้ำอิงนะ ไผ่มาแวะเวียนมาได้เนอะครับนี่อำเภอเถิงก็ได้นี่ล่ะนี่ นี่นี่ป่าอย่างนี้
ปลาจลี่
ป่าจลี่ สายเพ่ดิอันนี้สายปากกดอยู่ลายเพ่เปิดแบ่งโซนกันเนาะ ลืมเบ็ดดอกเก่าเห็นละก้าได้เนาะหอมหอมผมขย่อขย่อละผมไปก่อนนะ ได้ก่อนดิกินแล้วนะ ได้ได้ได้ม่วนเนาะ เอาละผมผมผมขย่อขย่อดิ เออสามขันกินมัดนะ ไผว่ามาจ้อยกันเนาะ เขื่อนบ้านของเหลียวนะ อ่าเท่าเอา นั่นตรงไหนอันใดก็กินได้ กินมัด อันนี้นี่อันนี้เนาะ เออเขา เอาไป เอา หวานกัน ถ้าระเบ็ดซื้อมาจากไต้หวันเนอะชอบปัดตรงนี้นะ ฮะ เอา หมดแล้วเนอะ อ๋ออย่างมัน รู้แต่หมดละ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออม้วนม้วนม้วน เออเอาละเดี๋ยวก่อน ตานี่ถ้าจะคิดทีนี่ ตัดเดียวเดี๋ยวจ้า โอ้ ตัวน้อยเนาะ ฮะ เออเออเออ เออคือเห็นละ เฮียเนี่ยเฮียปุ๊กซิกแล้วเดี๋ยวก่อนเด้อ เนาะ เอาพวกกินนะเพก็กินแล้วเอา เอาดิ ปันมะเมาใส่ละเอา เดี๋ยวฝันไงหลอนเด้อเนาะ ล่างมาได้ดีเนาะ ปลาป่าตัวนี้คือขนาดหอมันบอกปลากินเอากินดังลัดเอางอนกินหอโน่ฮะ เอา โต โตอะไรนี่ โอ้ตะกี้มัน รถไปอันเลยหอ ขอนะ ขอรถไปอันหอรถไปหอ โอ้ไปเจอธรรมะเด้อเดี๋ยวกันเนอะ พอรอนี่ตัวใหญ่หอ โด ว่าจะว่าเขาได้คนเดียวนะปก็ได้นะนี่นะก็หมานกันนะโด เออโด ใส่ละโอ้ เหมาะเนอะ ถ้าเราเอามาอีกก่อนเนอะอีกแก ครับเนอะ ถ้าไผ่มามาจอมได้นะครับบ่เสียกาตี สูตรไผ่สูตรมันนะจะสูตรหอมสูตรเหม็นเลือกเอา จะจอมปากกดกับสูตรแถมสูตรหนึ่งเอาย่อผมแล้วเด้อเอามาอีกก่อนเด้ออีกแก ปอก่อน